ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง มาถามคำถามคำนี้อีกแล้วเด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยกันว่าถามดูเนาะ ว่าถามจังไดพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามของปู่บ่ของปู่เข้าอีกแล้วนะคะ ของปู่ศูนย์เจ็ด ถือว่าแม่นสุดๆ เข้าไปจับคู่แปดหกตรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนเซียนที่ลงคลิปไปมีแต่ตัวเบิ้ลนะของปู่มาแบบตรงๆ แปดหก เน้นที่แปดด้วยนะ เน้นให้โอ้บ่ได้เน้นที่แปดเนาะเพิ่นเน้นเจ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เน้นที่เจ็ดเข้าไปที่แปดหกนะคะ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่ ศูนย์เจ็ด เตรียมตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะเตรียมสมุดปากกาเด้อ ถ้าผู้ใดบ่อยากเก็บผักข้างทางฟ้าวเตรียมสมุดปากกา เป็นจังใดน้อ เอฟ ซี ข่อย เข้ามาคอมเมนต์แหน่เด้อสลบสไลด์กันบ่น้อออกเบิ้ลเนาะ ออกเบิ้ลออกตองนี่จะจะลำบากหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ของปู่ไม่ได้ออกเบิ้ลออกตองนะคะมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่นะ ที่ว่าขอของปู่เนาะก่อนรัฐบาลลาวจะออกเป็นจังใดได้ตามเพิ่นบ่เนาะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ดีใจกับคนที่ได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเรามาติดตามชมของปู่ใหม่ วันนี้เช็คประวัติของปู่ให้ดีแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ติดตามชม เพราะว่าจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้มาดามจะเช็คประวัติให้ก่อนเนาะ เดินดีหรือบอหรือเป็นจังใดเตรียมตัวแคปหน้าจอไว้เอาไว้ไป ไปแล่ใส่กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับของเซียนเซียนนะคะ เพราะว่ามาดามทำประวัติให้จะมีของเลขล็อกจิกเลขมีที่มาแล้วก็ของเซียนหนุ่ม แล้วก็ของมาดามเนาะแล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ นี่ค่ะปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดให้หมาดๆเนาะค่ะเนาะใช้เวลาไปสำหรับเช็คให้ เอฟ ซี ได้เอาไว้ติดตามชมว่าของปู่เป็นยังไงเดินแบบไหนเนาะค่ะ เดินยังไงเดินแบบไหน ถือว่าเดินดีอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องกำลังเดินแล้วนะค่ะกำลังเดินแล้วนะคะ เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าไปสองงวดนะคะห้าหกหกห้าเนาะ แล้วก็แปดเก้าโอ้ยเว้าคักเนาะมาดามแปดหกนะคะ เข้าไปหมาดๆวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ แล้วอาทิตย์ก่อนก็ได้ไปหนึ่งรอบนะ ปิดท้ายสัปดาห์คือวันศุกร์ ก็เข้าไปที่เจ็ดสี่นะคะ ของปู่ศูนย์เจ็ดกำลังเดินแม่พ่อแม่พี่น้อง เช็คประวัติเช็คประวัติเดินแล้วค่ะกำลังเดินดี วันนี้ห้ามพลาดเข้ามาติดตามชมว่า ของปู่จะเข้าจะปังไหม จะเป็นยังไงจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าเนาะ จะจับคู่ให้แม่นอีกไหมเนาะค่ะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับคนที่ชอบของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วจะได้รีบไปทำมาหากินกันเนาะค่ะ หาเงินมาไว้ถ้าถ้าไปลาวพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเอาไปแนวอื่นดอก หามาไว้ถ้าถ้าเอาไปลาว <laughs> ว่าสิว่ามาดามบ่มีผู้ใดคือเจ้าดอกว่าสิว่าเด้เจ้าหาเงินได้เจ้าก็เอาไว้ถ้าไปแต่ลาวและกับรัฐบาลไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ไปจั่งใดของมักของชอบเนาะมักก็อย่างอื่นพู้นแหล้วมักจนมานั่งเว้าอยู่พี้แหล้วเนาะมักกว่าอย่างอื่นพู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเปรียบเทียบบ่ได้เลยเนาะ <laughs> เอาถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดวันนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอหรือไม่ก็เขียนนะคะ เพราะว่าของปู่มีแต่สองตัวเน้นๆเด้อบ่มีสามตัวพ่อแม่พี่น้องบ่เปลืองงบประมาณเนาะสำหรับคนทุนน้อยไม่เปลืองงบประมาณ แล้วก็มีตัวเน้นตัวเจาะให้ด้วยเด้อค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเด้อค่ะ ลงให้ก่อนหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้มาสองตัวแปดหางแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเอ้ามาดามคือบ่อ่านฮอดแปดสามแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นสิมาออกแปดสามเป็นแปดสองอีกซะบ่ล่ะฮอดแปดสองหยุดเฉยเนาะเอาไม่เอาไม่พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวเขียนใหม่เด้อค่ะขอโทษขออภัยแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งบ่เอาอีกแล้วขามของเพื่อนเนาะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็สองตัวเน้นๆนะคะมีแค่สี่หางเด้อค่ะเน้นไปที่แปดนะคะสายวิ่งสายรูดอันที่จริงแล้วถ้าเฮารูดเฮาโอ้ถ้าเฮาวิ่งนี่ก็ถือว่าดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเอาน้อยไว้ก่อนแต่ชัวร์แม่นบ่เอาน้อยแต่กินนานๆแต่ชัวร์นะคะอ่ะสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะมีสี่หางแปดศูนย์แปดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะคะสี่หางค่ะรูดที่แปดเน้นที่แปดเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะช่องมาดามคำนวณสองมาดามคำนวณชาแนลช่องหลักช่องใหญ่จะมีฮานอยทุกวันเนาะค่ะเนาะสายห้าน้อยสายขยันไปได้เนาะค่ะช่องมาดามคำนวณชาแนลมีทุกวันเจ็ดเซียนดังให้มาตลอดเนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเด้อแล้วก็ต่อไปจะเป็นของปู่โคราชนะคะของปู่โคราชที่เข้าไปตัวเบิ้ลนะคะสี่สี่เด้อค่ะได้มาแล้วเดี๋ยวลงให้นะคะถ้าใครเป็นแฟนคลับปู่โคราชรอติดตามชม ของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วนะที่เข้าไปเต็มเต็มสี่สี่สองงวดติดละค่ะสองงวดติด ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชม แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าก็ลงคลิปให้แล้วเข้าไปที่สี่สี่ค่ะ แล้วก็ของลุงส่งลงคลิปให้แล้วค่ะที่เข้าไปที่หกแปดแปดหกนะคะ แปดเซียนดังเข้าไปสามเซียนเนาะค่ะจะเป็นของลุงส่งแล้วก็ปู่โคราชปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ สี่เจ็ดเซียนดังเข้าไปสี่เซียนเนาะค่ะก็จะมีเลขล็อกกิ๊ก ของเขาสามงวดติดๆนะคะสามงวดติดๆประวัติดีมากเข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปให้แล้วค่ะเจ็ดเซียนดังก็จะมีเลขล็อกกิ๊กอยู่ในเจ็ดเซียนดังเข้าไปสี่เซียนก็จะมีเลขล็อกกิ๊ก เลขมีที่มาลงคลิปให้แล้วค่ะ เลขมีที่มาก็เข้าไปเต็มๆสี่สี่ค่ะลงคลิปให้แล้วประวัติก็ดีมากแล้วก็มีเซียนหนุ่มแล้วก็เลขลับนางฟ้านะคะ เจ็ดเซียนดังลงให้แล้วสี่เซียนเนาะค่ะ ที่เข้าไปเต็มเต็ม อ่ะสำหรับแฟนคลับของปู่ศูนย์เจ็ดแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ให้ เอฟ ซี ของมาดามทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเดินทางตลอดปลอดภัยไปไหนไปไปไหนมาไหนขอให้มีแต่โชคตลาบเด้อค่ะเด้อถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะให้ได้ไปลาวพัฒนาสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ